ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
หาเรื่องไม่เลิกทหารเขมรสุดห้าวอัดคลิปปลุกใจเพื่อนนักรบเฝ้าตาเมือนธมอย่าถอยทหารไทยสู้ทหารกัมพูชาไม่ได้ ทหารเขมรอย่างมึนค่ะอัดคลิปสุดห้าวปลุกใจเพื่อนทหารที่เฝ้าปราสาทตาเมือนธมว่าอย่าถอยพร้อมทั้งอ้างค่ะว่าเคยรบกับทหารไทยที่เขาพระวิหารและชนะมาแล้ว ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะหากใครที่ได้ติดตามข่าวสถานการณ์ชายแดนโดยเฉพาะในเวลานี้ซึ่งหนีไม่พ้นชายแดนไทยเขมรค่ะโดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาเมือนธมก็คงจะทราบกันเป็นอย่างดีนะคะว่าเหตุการณ์ในพื้นที่นั้นไม่ปกติค่ะมีการกระทบกระทั่งกันอยู่บ่อยครั้งแต่ข้างบนก็ยังบอกว่าทุกอย่างปกติสุขแล้วก็เราก็หมดคำจะพูดค่ะล่าสุดนะคะในการประชุม GBC ค่ะระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไทยและกัมพูชาก็ตกลงกันค่ะว่าจะถอยกำลังพลยิ่งสร้างความประหลาดใจให้กับคนไทยทั้งประเทศหลายๆคนเนี่ยออกมาต่อต้านค่ะโดยเฉพาะทางกองทัพที่ยังคงประจำการทหารในพื้นที่ไม่มีการสั่งให้ถอยแต่อย่างใดค่ะแต่ทุกครั้งที่มีปัญหากระทบกระทั่งกันก็ชัดเจนค่ะว่าเป็นเพราะทหารเขมรล้วนๆเพราะว่าคนที่สมควรจะถอยก็คือกองทัพเขมรค่ะไม่ใช่กองทัพไทยอย่างคลิปล่าสุดนะคะก็ได้มีการแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งในคลิปก็เป็นชายคนหนึ่งนะคะที่แต่งตัวด้วยยูนิฟอร์มทหารกัมพูชาค่ะออกมาอัดคลิปสนับสนุนให้กองทัพเขมรอย่าไปกลัวทหารไทยโดยมีการแอบอ้างค่ะว่าตนเองเนี่ยเคยรบกับทหารไทยที่เขาพระวิหารมาแล้วแล้วก็รบชนะซะด้วยก็ไม่รู้นะคะว่าไปชนะกันตอนไหนสงสัยประวัติศาสตร์ของเราสองประเทศจะไม่ตรงกันละค่ะโดยทหารกัมพูชาคนนี้นะยังบอกอีกว่าทหารเขมรเก่งกว่าทหารไทยลองไปดูคลิปกันค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนอยู่ประเทศไทยใช่ไหม ไม่ต้องกล้าหลายหรอกแต่ตอนนี้คือมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ปราสาทตะมอนใช่ไหมคือมีทหารเสียมว่าเป็นขโมยว่าเป็นคอบจองด่ายปราสาทพระวิหารระวังนะไม่ต้องนะเองจำได้ไหมครับยิงกันอยู่ปราสาท พระวิหารนะกลัวนะ ยิงกัด ทหารไทยแล้วไทยสู้ไม่ได้หรอกใช่ไหม ไม่ต้องเองดอตัวลบตัวก็ลบได้นะไม่ต้องนะใช่ไหมระวังอันตรายมากนะไม่ต้องกลับกัมพูชานะ ทหารหลายปีแล้วบทพิสูจน์ทุกคนทุกทีอ่ะคนแก่แก่ใช่ไหมไม่ใช่เป็นคนไปล้นคนเด็กๆก็ยิงอีกแล้วก็กลับไปวิ่งไปแล้วนะ ជួយ share ด้วยបងប្អូនជួយ share ដើម្បីឲ្យពួកសៀមដឹងផងខ្ញុំមិនមែនចង់បាន view ទេបងព្រោះខ្ញុំទាហាននៅប្រាសាទព្រះវិហារខ្ញុំបាញ់ក្នុងសៀមហើយ2007 2008 2009 អំពើឆ្អែតហើយអញ្ចឹងណាអរគុណបងប្អូន
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเมื่อดูจบแล้วคงจะหมั่นเคี้ยวเป็นแถวเลยล่ะค่ะแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งล่ะค่ะว่าเขมรเนี่ยเขามีความสามารถมากในเรื่องของการยั่วยุค่ะเพราะที่ผ่านมาเป็นฝ่ายยั่วยุไทยได้ทุกวันแต่สุดท้ายก็หน้าหงายกลับไปตลอดค่ะยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าเขมรเขาจะมีลูกเล่นอะไรให้เราได้ขำกันอีกค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ